อ่า
ใช่คือหลายคนอาจจะลืมไปแล้วว่าเอ้ยนาตาลีพอร์ตแมนนะฮะหรือว่าเจนฟอสเตอร์เนี่ยเคยเคยอยู่แล้วในในภาค Thor The Dark World แล้วตอนนี้กลับมาแล้วในในในมาดแบบลุคใหม่เลย
ได้ยินปะ
ค่ะ
จะทำไมหรือว่าอย่างที่ย่าบอกว่าทำไมได้ถึงถึงค้อนสายฟ้าแล้วเกิดอะไรขึ้นนะฮะต้องต้องไปดูแล้วก็เรื่องนี้เป็น key สำคัญนะเป็นกุญแจสำคัญของของจักรวาลมาเวลทั้งหมดเลยนะครับต่อยอดไปทางไหนต่อนะครับผมต้องต้องไปติดตามดูรับรองว่าสนุกมาก
มีนักฆ่า
ได้นะ
ๆใช่ก็คือกอ
God Butcher
ใช่คริสเตียนเบลสุดยอดเลยต้องไปดู
ต้องเท่มาก
คือเขาบอกว่าเอ่อหนังเรื่องนี้
spoil จะหมดแล้วนะ
เอ้ยยัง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 เขาบอกว่าหนังเรื่องนี้คือคือเป็นที่สุดหนังในปี
ยังใช่ไหมเออ
2022 นี้เลยนะฮะรับรองแล้วด้วยด้วยด้วยมุกตลกของผู้กำกับเรานะฮะไทก้าไวทิตี้นะครับรับรองว่าสนุกตลกเฮฮาจริงๆดูได้ทุกคนทุกทุก
อ่า
แต่อยากอยากให้รีบไปดูก่อนที่จะโดน
ทุกวัย
spoil
ใช่ใช่
เราเป็นแฟนมาเวลอยู่แล้ว
เป็นแน่นอน
ใช่ครับผมชอบมากชอบมาเวล
อืม
งั้นฝากฝากหนังภาคนี้ก่อน
ว่าง
ฝากหนังภาคนี้หน่อย
ฝากหนังฝากหนังภาคนี้ก่อน
ฝากแล้วกันเพราะว่า
ฮะ
บัตรหมดไปแล้วอาทิตย์หนึ่งเต็ม
จริงปะ
อ่า
คือ
บัตรหมดไปแล้วใช่ไหม
ว้าว
คืออะไร
ไม่เป็นไรผมเชื่อว่า
เราฝากเราฝาก
บัตรหมดเออใช่
ได้ได้ฝากด้วยนะครับสำหรับ Thor ด้วยรักและอัสนีนะครับโรงภาพยนตร์นะฮะรีบไปดูกันเยอะๆนะครับ รีบจองรีบไปดูกันเยอะๆรับรองสนุกมาก
ค่ะตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะอยากให้ทุกคนไปดูกันเยอะๆ
พี่ยิ้มฝากไว้นิดเดียวได้ไหม
ได้ไหม
รับรองว่าภาคนี้จะต้องมีอะไรที่เซอร์ไพรส์
เย่
โอเค
โอเคนะ
อ่ะพี่หนุ่มเรื่องภาพล่าสุด
อ่ะ มีภาพพบปะกับสองครอบครัว
พร้อมหน้าพร้อมตา
เป็นไงบ้าง
วันนั้นเป็นวันอะไรเอ่ย
เป็นรอบเป็นแบบครั้งแรกในรอบแบบสองปีได้มั้งคะ
อากาศดี
อืม
ใช่ค่ะก็ตั้งแต่โควิดเราก่อนแล้วค่ะใช่แล้วญาติย่ามากับเราด้วยก็เลยแบบว่ายิ่งเต็มโต๊ะเข้าไปใหญ่
เออเป็นยังไม่ได้ไปเจอกันสองครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตา
ก็ดีครับดีกินข้าว happy ครับผมไม่มีอะไร
เออ
เอออะอย่างไรเขาก็อย่างไรเขาก็เมากันว่า
ลุ้นไง
ไป
อ๋อ
ไปสู่ขอหรือเปล่า
ไปสู่ขอ
สู่ขอกันหรือ
พูดคุยเรื่องงานแต่งหรือ
แฟนคลับเขา
เปล่า
เปล่า
ไปกินข้าวไปกินข้าว
ตีความไปแล้วเออ เออ
กินข้าว
ข้าว
ไม่ได้มี
ก็มีได้พูดไหมคะเรื่องความคืบหน้าเรื่องงานแต่งจะแต่งไม่ยังไง
คุยไหมคะ
ยังยังยัง
ยังยังยัง
ให้ตยังไม่ตาม MK นะ
ยัง
ยังไม่บอก
คะยัง
อ๋ออ๋อยัง
เลยนะ
ไม่ยัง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 
ยังยัง
ทำไม nadech เขินนะคะ
ฮะ
ตอบสั้นนะวันนี้เรา
เออทำไมดูเขินดูเออ
ไม่มีไม่มีอะไรในกอไผ่จริง
เออ บรรยากาศวันนั้นเป็นไงบ้าง nadech
happy มากครับผมสนุกมากอาหารก็อร่อยแม่ๆก็
เออ
happy กัน
อืมคือคือไม่ได้เจอกันนานมากแล้วเกือบสองปีใช่ไหมกับสองครอบครัว
ก็ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแต่ว่าเวลาที่จะออกไปกินข้าวไปอะไรด้วยกันนะค่อนข้างนาน
นานใช่
อือฮึ
ใช่
อือฮึ
ห่างเกินปีแน่นอนนะคะที่แบบไม่ได้แบบออกไปข้างนอกเรากินข้าว
อือฮึ
จริง ๆ วันนั้นได้มีคุยเรื่องดีๆกันไหม
จริงๆในงาน
เออ
พรุ่งนี้ยัง
ยังไงยังไง
พรุ่งนี้ยังไม่
สองสองครอบครัวเออ
เออ
ไม่คงเป็นพ่อแม่ รอรอแบบนั้นแต่ไม่มีใครบอกว่า
เออ
มีใครแย้มๆข่าวดีอะไร
เขาเขาช่วย plan ไหมครับผู้ใหญ่
เขาถามเขาถามถามนะว่าเมื่อไหร่คู่เราอะไรอย่างนี้ไม่มีเด็กสุดนะ
เออ
ไม่มีรถ
ณเดชน์เออ
เนี่ยมี
วันนี้วันนี้ดูสองคนเสียทรงยังไงก็ไม่ทราบ
ณเดชน์พูดน้อย
เออพูดน้อยดูเสียทรงเหมือนมีอะไรหรือเปล่า
เหมือน เก็บงำความลับอะไรอยู่
เออ
ไม่มีไม่มี
เหมือนกลัวความลับจะหลุดอะ
พูดมากก็ไม่ดีพูดน้อยก็ไม่ดี
เล่าบรรยากาศนิดนึงได้ไหมครับข้างในงานเป็นยังไงบ้างครับส่วนใหญ่เรื่องที่คุยคุยกันเรื่องอะไร
คือเหมือนอัปเดตชีวิตกันมากกว่าครับว่าเป็นยังไงเอ่อแต่ละคนเป็นยังไงเอ่อจริงๆมันก็มีคุณยายด้วยมีมีเอ่อน้าออสนะมาจากนอร์เวย์จริงๆทุกคนก็อัปเดตกันว่าเป็นยังไงประมาณนั้น
หรือว่าเป็นการซ้อม
ว่ายังไม่ได้คุย
ไม่ได้ไม่ได้ว่ามาดูคิวกันนะว่าใครว่างช่วงไหนอะไรยังไง
มาแบบมาซ้อมก่อนอะไรอย่างเงี้ย ซ้อมสู่ขอ
ยังก็มีนัดไปกินข้าวไปร้องคาราโอเกะอะไรเงี้ยแหละครับประมาณนั้น
ได้เห็นไหมคะว่าแฟนๆรอลุ้นแบบข่าวดีอะไรอย่างเงี้ยตามคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย
แฟนเชียร์สุดฤทธิ์อะ
ใช่ก็เข้าใจเข้าใจแต่ทุกคนก็ก็คงอยากให้แบบ ถึงวันนั้นเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
จะเร็วไหม
ขอบคุณทุกกำลังใจ
ใกล้ยังคะใกล้ยังคะใกล้หรือยังคะเออ
คู่เรามาวินกับวิน
อะไรนะ
เออวันนี้ดู
หรือว่ากองเชียร์แน่นมากแต่ว่าหรือว่าแข่งทีมชาติ
ดูวางดูทำตัวไม่ถูกเลย
เออ
ไม่ดูสงวน
วันนี้ดู
วันวันนี้ดูสงวนท่าทีมากเลยอะ
ท่าทีดูแบบ
จริงเหรอไม่จริงจริงเหรอเดี๋ยวมองตาสิ
ด้วยเนี่ย
มองตาเนี่ย
ดูเขินมากวันนี้
ฮะไม่ใช่คนไม่ใช่
เออ
คือคือคือไม่ไม่มี
ดูลักๆอะดูลัก
พยายามจะแบบว่าให้มีได้
พี่ย่าพี่ย่าก็รู้สึกใช่ไหมว่าวันนี้พี่แบร์ไม่ปกติ
พูดน้อยกว่าปกติ
เออใช่ไหม
แต่แต่เขาพูดจริง
เขาพูดจริงไม่มีอะไร
ญาญ่ายืนยัน
รู้สึกที่หลายคนเชียร์มากเลยคู่เรา
เข้าใจได้ค่ะเพราะว่าเราก็อยู่มาหลายปีแล้วก็เข้าใจได้
แรง
แต่ว่าแต่ว่าถ้าถ้ามีเดี๋ยวจะบอก
แรงกดดันทำให้เรากดดันไหมคะ
แดงกว่า
ตอนนี้กดดันเนี่ย
กดดัน
ไม่กดดันกับคำถามเออพูดยากเหมือนกันนะอันเนี้ยเออ
สำสำหรับย่าค่ะ
ยังติดอะไร
ย่าไม่ได้เป็นคนที่แบบต้องวันนี้ต้องพรุ่งนี้ต้องเดือนหน้าต้องปีหน้าย่ารู้สึกว่าเป็นคนที่ชิลมากๆเพราะฉะนั้นแบบเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นค่ะไม่ไม่ได้กดดันเลย
แสดงว่าถ้าเขาถูกฟังก็คือ
อ๋ออ่านึกออกนึกออกไม่บอกก็รอให้เขาถามก่อน
อ่าอะณเดชน์ณเดชน์นี่ไง
นิ้ว
อะ
นิ้วนิ้วนิ้วนางว่างอยู่ใช่ไหม
นิ้วนางนิ้วนางว่างอยู่
ตอนนี้ช่วงนี้ไม่ไม่ใส่แหวน
นิ้วอื่นไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
เลยต้องมานิ้วนี้
คือช่วงนี้ไม่ค่อยใส่แหวนนิ้วนางใช่ไหมพี่ย่า
ก็ใส่นะ
เว้นให้นิ้วมันว่างไว้เว้นที่รอหรือเปล่าว่างๆ
ไม่เป็นไรใส่ทับได้
ยอม
พี่แบร์พี่แบร์
ของ
เรานิ่งไปนะเนี่ยเราชัดแล้วเนี่ย
ของพี่ย่าต้องเป็นนิ้วทางขวา
เออ
ของพี่ย่าต้องเป็นนิ้วขวาใช่ไหมเพราะว่าเป็นชาวนอร์เวย์ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
แบร์แบร์เครียดไหมกับพ่อเพื่อนๆเขาก็ทำพิธีเซอร์ไพรส์กับกันอย่างดีแล้วภาพถึงคิวตัวเองอะจะต้อง
ไม่ไม่ไม่เครียดนะครับ แต่เราก็ต้องมั่นใจว่าว่ามันจะออกมันต้องออกมาดีครับคือเราเราต้องทำให้เต็มที่ที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าถ้าถึงนั้นจริงๆเราก็จะไม่ได้ปล่อยปละละเลยทุกอย่าง
แล้วคิดได้เพื่อนๆมารวมแกงให้ครบเหมือนเหมือนกับงานของเพื่อน
ก็ยังยังไม่รู้เลยครับว่าว่าจะโอ้โหพี่ไม่เซอร์ไพรส์แล้วเนี่ย
แสดงว่าเร็วๆนี้
ไม่ใช่
แต่เคลียร์งานแล้วคิวงานคิวงานปีหน้ามีหรือยัง
ยังหมายถึงว่าคิว
คิวงานคิวทำงานอ่ะ
ไม่ถึงขนาดนั้น
คิวทำงานรับงานละครอะไรไว้บ้างอย่างปีหน้า
ปีหน้าตัวผมยังไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรบ้างแต่ว่าตอนนี้ก็ถ่ายละครอยู่
อือฮึ อือฮึ
ก็น่าจะถึงสิ้นปีอะไรแบบนี้
คิวทั้งหมดในการทำงานจะติดสิ้นสุดภายในสิ้นปีนี้นะดิ
สำหรับผมตอนนี้นะณวันนี้นะฮะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ณวันนี้ประมาณนั้น
อ่า
คือปีหน้ายังไม่รับงานใช่ไหมคะเผื่อไว้เลย
เออนี่เราจะเข้าประเด็น
เพื่อหลงกลนะ
เผื่อหลงกล
เพื่อถามไปเรื่อยๆเผื่อหลงกล
ไม่หลุดเลยอะ
เผื่อเผื่อหลุดเผื่อหลุด
แต่ไม่ไม่ไม่หรอกครับ ถ้าถ้าจะถ้าจะถึงวันนั้นจริงงานก็ก็ไม่ไม่สน
ไม่ไม่มีผลกับ คือการทำงานไม่มีผลกับ ถ้าเกิดเราจะแต่งงาน
ก็ก็ก็ต้องเต็มที่
อืม
มีทริปต่างประเทศเร็วๆนี้ไหมคะ
ฮะ
มีทริปต่างประเทศเร็วๆนี้ไหม
ยังไม่มีครับยังไม่มี
หรือว่าเซอร์ไพรส์ที่ไทยเลย
ไม่แล้วก็จี้
เป็นตำรวจที่ขอโทษ
ถามย่าย่ารอลุ้นคำตอบอะไรจากพี่แบร์ไหมเนี่ยเพราะว่าแบบรอลุ้นคำตอบอะไรจากพี่แบร์นะเพราะว่าเห็นย่าก็แบบเนี่ยหูรอฟังว่าพี่แบร์จะ
เอาจริงๆนะคะเราไม่ค่อยคุยเรื่องนี้กัน
อ่า
แต่ว่าถ้าถ้าแบบอยู่กันเอง
อืม
หนูก็ได้ยินพร้อมแบบพี่
อ่า
ใช่ค่ะก็คือ
แสดงว่าเขาซื้อ
ตั้งหนูดูตั้งใจฟังใช่ไหม
เออ
พี่ย่าเวลาพี่ย่าตอนนี้เวลาจะไปไหนต้องแต่งตัวให้แบบสวย
พร้อมไหมพร้อม
standby อะไรอย่างเงี้ย
หนูเป็นคนเตรียมพร้อมสำหรับ
เออ
สวยก่อน
อ่า
อย่างย่าเองย่าคิดว่าจะจับมือแต่ได้ไหมว่าแบบว่า
เออ ถ้าเกิดว่ามีมีอะไรเนี้ย
อยากมั่นใจแล้วบอกว่าได้ You never know ค่ะอาจจะ
เออโอเคนะงั้น
อ่ะแล้วแล้วแล้วอ่ะถ้าภาพของเรายังไม่มีแล้ว part ของเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวตอนนี้เป็นแบบได้เตรียมอะไร
ได้คุยกันหรือยัง
ของของคู่หมากคิม
ของหมากคิม
อย่างเราเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวเตรียมอะไร
อ๋อก็เอ่อเบื้องเบื้องต้นเนี่ยเอ่อยังยังยังไม่ยังไม่ยังยังไม่รู้ detail อะไรมาก
อืม
นะฮะแต่คิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าทางหมากกับคิมเขามีอะไรเนี่ยเขาน่าจะเขาน่าจะบอกน่าจะบอกเราอะไรอย่างเงี้ยน่าจะบอก
อย่างแก๊งเพื่อนเจ้าสาวเตรียมชุดอะไรไว้ไหมคะ แบบ
ยังไม่ถึง
อะไรอย่างเงี้ย
detail
เพราะว่า ว่าเขายังน่าจะยังไม่ได้
นั่นซึ่งอืม
ขั้นนั้น
อืม
ยังไม่มีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมใช่ไหมครับ
ยัง
ใช่
ต้องเป็นแบบพ่องานแม่งานช่วยเพื่อนไหมคะ
ก็คงต้องต้องไปช่วยอ่ะต้องไปช่วยงาน
อืม
ถ้าสมมติว่าถึงวันนั้นอ่ะแต่งอะไรเงี้ยเราต้องไปช่วย
อืม
ตอนเซอร์ไพรส์เราก็เป็นแบบว่ามีการจัดหนักให้ไปแล้ว
ข้างๆไม่ถามกูตะโกน
ใช่ใช่ก็ก็ทำเต็มที่ถ้ามีอะไรก็ช่วยเพื่อนได้ก็ช่วย
ก็ยิ่งไม่ถูกเลยนะ
แต่ของเราลุ้นไปก่อนเนาะ
รอไปก่อนใช่ไหมคะ
เราก็ต้องมาช่วยเราบ้างนะ
อ่าอ่า
ฝากบอก
อ่า
ไปเก็บประสบการณ์ของเพื่อนไปก่อน
ไปดูงานดูงานไว้ก่อน
อ่ะโอเคนะ
โอเค ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ